บุคลิกภาพนิสิตจุฬาหลังชมคลิปดีเบต สูตรสำเร็จของลัทธิความเชื่อคืออะไร แล้วทำไมจึงดึงดูดสาวกผู้ภักดีไว้จำนวนมาก โคลอมเบียก้าวหน้าศาลรับรองการสมรสแบบสามชาย มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้ใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.ดีเบตของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมอย่างที่แขกพูดไปเมื่อวานนะคะว่า เราอาจจะขาดแคลนดีเบตแบบนี้เราอาจจะขาดแคลน บรรยากาศของการพูดคุยแบบนี้นะคะในสังคมวงกว้างจึงทำให้ทุกสายตาในสังคมค่ะคุณผู้ชมพากันนะคะพุ่งตรงมาที่การถกเถียงดีเบตของสภานิสิตซึ่งมันเป็นวงเล็กมากนะคะอยู่ในชุมชนเล็กๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแม้แต่อาจารย์สอนการพูดนะคะก็ยังเข้ามาดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากแจมอยากแสดงความคิดเห็นอยากชี้แนะแล้วใครก็เห็นว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะคะจากการที่ คุณครูชื่ออาจารย์น้ำฝนภักดีซึ่งเป็นคุณครูสอนบุคลิกภาพนะคะแล้วเขาก็บอกว่าชื่อดังแล้วก็คุณครูน้ำฝนนะคะเราก็ไม่คิดว่าครูเขาสอนเรื่องบุคลิกภาพเขาจะมาสนใจเรื่องดีเบตรับน้องไม่รับน้องในสภานิสิตปรากฏว่าคุณครูเข้ามาดูนะคะแล้วคุณครูก็ดูแล้วอาจจะเกิดความมันเคี้ยวขึ้นมาแล้วรู้สึกแหมเห็นท่านั่งเห็นท่ายืนเห็นน้ำเสียงแล้วอยากจะจับมาตั้งนั่งให้ตั้งตรงหลังตรงนะคะแล้วอาจารย์ก็คอมเมนต์นะคะอาจารย์น้ำฝนคอมเมนต์อย่างนี้บอกว่า มาดูสองฝั่งนะฝั่งเนติวิทย์กับฝั่งศิลปกรรมท่านั่งของตัวแทนศิลปกรรมเนี่ยไม่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายนั่งหลังค่อมเท้าข้อศอกมือสเปะสปะไม่ล็อกกล้ามเนื้อไม่สบตาผู้ฟังตรงนี้จะทำให้กลายเป็นจุดอ่อนนะฮะทำให้คนเข้าใจว่าด้วยภาษากายแบบนี้เราก็เลยดูไม่มีวุฒิภาวะไม่เปิดใจฟังความคิดเห็นของคนอื่นทำให้สิ่งที่พูดไปนะฮะ ถูกลดทอนน้ำหนักด้วยบุคลิกภาพ ข้ามมาที่เนติวิทย์จริงๆแล้ว คุณครูน้ำฝนเนี่ยวิจารณ์ทั้งเรื่องการใช้สายตานะคะการใช้กล้ามเนื้อการใช้โทนเสียงเช่นโทนเสียงต่ำเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถืออย่างแขกอย่างเงี้ยค่ะเริ่มต้นนะแขกก็จะรู้ทฤษฎีนะว่าเราต้องใช้เสียงต่ำ เสียงต่ำสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายอะไรเงี้ยเสียงต่ำเพราะว่ายังรู้ตัวอยู่แต่พูดไปเรื่อยๆนะคะเสียงแขกก็จะสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะดูเป็นคนบ้ามาพูดรายการข่าวความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงก็รู้ตัวอยู่นะคะคุณครูน้ำฝนเขาบอกอย่างนี้โทนเสียงมันต้องต่ำๆนิดนึงส่วนเนติวิทย์คุณครูน้ำฝนบอกว่าเนติวิทย์นะ บุคลิกเนี่ยดีการใช้ eye contact หรือการใช้สายตากับคนฟังเนี่ยดีแต่อาจจะต้องใช้ภาษาให้มันอยู่ในระนาบเดียวกับเพื่อนนิดนึงตัวเองอ่านหนังสือเยอะใช้ศัพท์ทางการภาษาสูงเพื่อนๆฟังแล้วต้องมีแปลในแปลแขกก็คุณครูน้ำฝนแอบใช้ภาษาวัยรุ่นในเนี่ยแปลในแปลแอบไปอ่านเพจน้องหรือเปล่านะคะมีเหยียดในเหยียดแปลในแปลตอนนี้ เด็กๆเขาใช้ภาษาแบบนี้กันก็น่าสนใจแขกคิดว่าสิ่งที่แขกจะเพิ่มเติมนะคะกับสิ่งที่ อาจารย์น้ำฝนแนะนำเด็กๆแขกมี2ประเด็นคือแขกรู้สึกดีใจมากว่าขนาดโค้ชการพูดครูสอนบุคลิกภาพนะคะเขายังเสียเวลามานั่งดูเด็กๆดีเบตกันเลยมันสะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาดแคลนบรรยากาศการถกเถียงการพูดคุยเสรีภาพในการแสดงออกบางอย่างในสังคมไทยหรือเปล่านะคะข้อที่1ข้อที่2ข้อควรระวังค่ะเกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญกับน้ำเสียงโทนเสียงหลังตรงไหมล็อกกล้ามเนื้อเวลาพูดไหมใช้เสียงต่ำเสียงสูงก็คือว่าเราก็รู้กันดีนะคะว่านักการเมืองที่ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกนี้ต้องผ่านการฝึกฝนทางด้านบุคลิกการพูดภาษากายการใช้น้ำเสียงแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราพูดเก่งภาษากายดีแต่งตัวดีล็อกกล้ามเนื้อเป็นเราควรจะโฟกัสไปที่เหตุผลตรรกะแล้วเนื้อหานะคะคนพูดต้องมีเนื้อหาแน่นจริงๆตรรกะดีจริงๆเพราะว่าบุคลิกมันฝึกกันได้นะคะถ้าเกิดไม่มีตรรกะไม่มีเนื้อหาแต่ไป train บุคลิกนะคะ train น้ำเสียงล็อกกล้ามเนื้ออะไรดีหมดโอ้โหเราจะได้คนนะคะที่แบบพูดจาน่าฟังมากน้ำเสียงน่าฟังมากมือไม้ภาษากายดีมากแต่พูดแล้วไม่มีอะไรพูดแล้วไม่มีความจริงแล้วก็ไม่มีความจริงใจไม่รู้จักในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่มีความจริงใจต่อเนื้อหาที่ตัวเองพูดเราจะได้คนที่ดีแต่พูดนะคะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะคะอาจจะหาเสียงดูเป็นนักการเมืองที่ดีแต่มันดีแต่พูดไงแล้วเผลอๆนะคะไอ้พวกที่ดีแต่เปลือกพวกนี้อีกหน่อยไปทำ คอร์ส life coaching เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจหลอกคนได้อีกซึ่งนั่นจะนำไปสู่ช่วงที่2ค่ะแขกจะ ชวนคุณผู้ชมคุยนะคะว่าพวกลัทธิความเชื่อ life coaching ต่างๆเนี่ยทำไมนะคะทำไมจึงสร้างสาวกได้เยอะมากและประสบความสำเร็จเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย
มีการพูดถึงประเด็นว่า Life Coaching นะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจทำคอร์สขึ้นมาแล้วบอกว่าจะเป็นคอร์สเพื่อ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะคุณมีคอร์สเรื่องการหลายๆอย่างไม่ได้มีเจ้าเดียวนะคะคอร์สการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็การปรับปรุงบุคลิกภาพการฝึกฝนเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะกระแสจิตสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยมีหลายเจ้ามากในเมืองไทยแล้วก็มีมานานแล้วด้วยประเทศต้นตำรับนะคะของการทำ life coaching การมีอาชีพนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจแล้วไปให้คำมั่นสัญญากับคนที่มาเข้าคอร์สว่าพอจบหลักสูตรไปแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเราจะมีการเขาเรียกว่าเป็น มีการปรับปรุงคุณภาพชีวิตเรานะคะเราจะมีความสามารถในการจัดการได้ชีวิตได้ดีขึ้นแล้วความสำเร็จมันก็จะตามมาอาจจะเป็นความสำเร็จในแง่ของการงานความสำเร็จในเรื่องของความรักความสำเร็จในเรื่องของการจัดการความรู้สึกอารมณ์หายจากความเป็นโรคหดหู่ซึมเศร้ากลายเป็นบุคคลที่มีความสุขนะคะมีความอิ่มเอิบอะไรในตัวเองก็หลายๆอย่างแล้วแต่ว่าแต่ละสำนักเนี่ยเขาจะ promise เขาจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเรา มันมีสิ่งที่เรียกว่านะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก พิธีกรรมหรือว่าการสร้างชุมชนแบบนี้ขึ้นมาบางทีเขาเรียกว่า cult นะคะคือลัทธิพิธีต่างๆบางทีลัทธิพิธีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของศาสนานะคะแต่เป็นแบบนี้แหละเป็นเรื่องการพยายามตอบโจทย์เกี่ยวกับปัญหาที่มันอยู่ในชีวิตของมนุษย์สมัยใหม่ทั้งหลายนะคะความรักความหวังการงานอาชีพต่างๆนานา แล้วในTED Talk ที่เป็น TED Education ค่ะคุณผู้ชมมีตอนหนึ่งนะคะเขาทำคลิปขึ้นมาสั้นๆนะคะตั้งชื่อหัวข้อว่าทำไมผู้คนจึงไปเข้าร่วมกับลัทธิพิธีกรรมเหล่านี้มีแรงจูงใจอะไรแล้วมันมีข้อดีข้อเสียแล้วเราจะรับมือนะคะกับเหล่าลัทธิพิธีกรรมใหม่ๆเหล่านี้อย่างไรบ้างใน TED Education ชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเขายกตัวอย่าง จิมโจนส์ซึ่ง เป็นเจ้าลัทธิพิธีกรรมทำนอง life coach นักพูดสร้างแรงบันดาลใจในตำนานของอเมริกันเลยเขาโด่งดังขึ้นมานะคะตั้งลัทธิของเขาขึ้นมาเนี่ยชื่อว่า People Temple นะคะเขาโด่งดังมาตั้งแต่ปี 1955 แล้วก็มีนักการเมืองมีคนมีชื่อเสียงเยอะมากค่ะคุณผู้ชมไปเป็นสาวก ของโจนส์นะคะแต่ตอนหลังค่ะพอมันลัทธิมันเริ่มดังนะคะแล้วมันก็เริ่มมีกลิ่นตุๆนะคะเริ่มมีคนตั้งคำถามว่านี่ล้างสมองหรือเปล่านี่เป็นการหลอกเอาเงินคนหรือเปล่าแล้วก็พอนักข่าวก็เริ่มเข้าไปสืบสวนเริ่มจะเข้าไปแฉนะคะแต่สาวกก็ปกป้องเจ้าลัทธิของเขาโจรค่ะก็เลยเอาสาวกที่เหลืออยู่ทั้งหมดที่ยังคงภักดีกับเขาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหนีไปนะคะหนีไปอยู่ที่ประเทศกาน่านะคะที่กายอาน่าที่ทวีปอเมริกาได้ ที่ทวีปอเมริกาใต้แล้วก็สร้างเมืองในอุดมคติขึ้นมาค่ะสร้างเมืองจำลองขึ้นมานะคะชื่อว่าโจนส์ทาวน์มีพื้นที่อยู่ประมาณ300 เอเคอร์แต่ตอนหลังค่ะคุณผู้ชมเมืองนี้นะคะก็จะสร้างในอุดมคติของโจรมีแยกชายหญิงแยกคนดำคนขาวแล้วก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆนานาแล้วท้ายที่สุดกลายเป็นว่ามันเกิดการกดขี่ข่มเหงเกิดการแบบบังคับให้กินยาพิษอะไรกันเกิดขึ้นมีคนบาดเจ็บล้มตายจนทำให้มีหน่วยสืบสวนสอบสวนกลายเป็นสแกนดอลเรื่องอื้อฉาวใหญ่โตมากนะคะ พวกจิมเนี่ยรวบรวมสาวกได้นะคะ 1,100 คนเนี่ยตอนหลังสุดนะคะเข้าร่วมพิธีกรรม White Night ค่ะเอาน้ำผลไม้ผสมไซยาไนด์ให้สาวกดื่มมีคนตายทั้งหมด 900 คนนะคะแล้วเกือบ 300 ศพเนี่ยเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วศพของจิมนี่จิมเขาก็กินไปกับสาวกด้วยนะคะก็ถูกพบขึ้นบนแท่นแล้วศีรษะด้านขวาก็มีรอยกระสุนแล้วในบรรดาสาวกของโจนส์ค่ะพันกว่าคนเนี่ยมีคนรอดชีวิตมาอยู่ประมาณ 167 คนนี่เรียกว่าเป็นเจ้าลัทธิพิธีกรรมนะคะในตำนานอันหนึ่งเลยทีเดียว ของเรื่องโจนส์เนี่ยค่ะเป็น scandal ของโจนส์แล้วก็เป็นเวลาคนพูดถึงลัทธิพิธีที่เอาคนเข้ามาเป็นสาวกนะคะไปอยู่ในห้องหับทำเหมือนคล้ายๆศาสนาแต่ไม่ใช่ศาสนาคนก็จะกลับไปอ้างถึงโจนส์ทาวน์อยู่เสมอว่าเฮ้ยบางทีลัทธิพวกนี้มันมีแง่มุมมีด้านมืดที่น่ากลัวอยู่นะแล้วเส้นแบ่งนะคะระหว่างการละลายพฤติกรรมกับการถูกล้างสมองและการจงรักภักดีอย่างปราศจากข้อสงสัยต่อเจ้าลัทธิเนี่ยมันนำมาสู่หายนะแบบนี้แบบที่เกิดกับโจนส์แล้วใน TEDx นะคะเขาก็เลยจะพยายามอธิบายว่า เรามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเนี่ยไปดื่มน้ำผลไม้ผสมไซยาไนด์แล้วพร้อมที่จะตายไปกับเจ้าลัทธินะคะเขาก็บอกว่าลัทธิต่างๆปัจจุบันนะคะมันมีลักษณะร่วมกันอย่างนี้ก็คือหัวหน้าลัทธิเนี่ยเป็นผู้มีบารมีต้องการความภักดีแล้วก็คำมั่นสัญญา commitment นะคะที่ strong มากๆจากสมาชิกเข้มงวดเรื่องลำดับชั้นลัทธิพวกนี้นะคะก็จะต้องมีผู้นำนั่งเก้าอี้แล้วคนอื่นก็จะอาจจะต้องนั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันเป็นทำเหมือนกันหมดนะคะทุกลัทธิทำให้เกิดความไว้วางใจในหมู่สาวกนะคะแล้วก็จะคอยดูว่ามีสาวกคนไหนที่เริ่มตั้งคำถามนะคะก็ต้องพยายามกันสาวกพวกนั้นออกไปแล้วก็ สาวกคนไหนที่ดูอุทิศตนมากนะคะก็จะถูกยกระดับมาเป็นสาวกแนวหน้าแถวหน้าแล้วบรรดาผู้นำเขาให้อะไรนะคะเขาก็จะเป็นคนที่มี charismatic นะคะมีบุคลิกน่าเชื่อถือมีคำพูดที่สามารถโน้มน้าวให้แรงบันดาลใจเขาจะเข้าไปปลอบประโลมถ้าเราอกหักถ้าเราผิดหวังเขาก็จะมาแบบทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้จะช่วยตอบคำถามที่มวลสมาชิกนะคะมีความคับข้องใจร่วมกันอยู่ซึ่งมันก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับความรักความสำเร็จในหน้าที่การงานความตายความสุขเรื่องครอบครัวซึ่งมันเป็นปัญหาคลาสสิกในชีวิตของมนุษย์โอ้ลักษณะเด่นๆนะคะในของลัทธิพวกนี้อันดับแรกเขาต้องทำลายความเป็นปัจเจกบุคคลของคุณนะ เคล็ดลับความสำเร็จของลัทธิพวกนี้มี2อย่าง ข้อที่1ทำลายความเป็นปัจเจกบุคคลของเรา ข้อที่2ทำลาย critical thinking ของเรานะฮะจะต้องไม่ทำให้เรารู้สึกฉุกใจคิดเอ๊ะหรืออะไรนะฮะแล้ว ข้อสำคัญอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าในขณะที่ศาสนานะคะพยายามจะส่งคนออกไปแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเผยแพร่ศาสนานะคะเอาคนไปสัมพันธ์กับคนในระดับกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นลัทธิพิธีจะแยกนะคะจะพยายามใครที่เข้ามาเป็นสาวกลัทธิพวกนี้ลัทธิจะพยายามแยกคนเหล่านั้นออกจากเพื่อนออกจากครอบครัวพยายามให้เขาโดดเดี่ยวจากชุมชนของเขาแล้วให้หันมายึดเหนี่ยวนะคะกับเจ้าลัทธิหรือความเชื่อของลัทธิเพียงอย่างเดียวเพราะเขาจะได้รู้สึกว่า โฟกัสมาที่ลัทธิแล้วก็ไม่ ครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรก็จะเป็นรองลงไปนะคะพยายามตัดขาด association ของสาวกกับครอบครัวลัทธินะคะจะบังคับให้สมาชิกต้องเชื่อฟังผู้นำแล้วผู้นำจะมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจค่อนข้างสูงลักษณะการขยายเครือข่ายของลัทธิพวกนี้จะทำเป็นพีระมิดจาก1คนไปชวนเพื่อนอีก2คน2คนไปชวนเพื่อนอีก4คนนะคะผ่านเครือญาติผ่านเพื่อนฝูงเขาบอกว่า2ใน3นะคะของการชักจูงคนเข้ามานับถือเป็นสาวกของลัทธิเหล่านี้มักจะผ่านเพื่อนคนที่เราไว้ใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัว และอันตรายของมันคืออะไร เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะในทุกๆลัทธิที่ถูกแฉถูกเปิดโปงออกมาแล้วมีคดีความเนี่ยเราจะพบว่าเจ้าลัทธิค่ะจะมีเงินเยอะมากนะคะเพราะว่าบรรดาผู้สาวกผู้เชื่อฟังเนี่ยค่ะ จะถูกโน้มน้าวว่าให้คุณจัดการชีวิตอย่างนี้ให้คุณจัดการครอบครัวอย่างนั้นให้คุณจัดการเรื่องการเงินอย่างนี้แต่คุณต้องจ่ายเงินนะคุณต้องจ่ายอะไรบางอย่างให้กับเจ้าลัทธิแล้วในวิดีโอที่คุณผู้ชมไปดูของ TED Education นะคะก็จะพบว่าหน้าเวทีเนี่ยเจ้าลัทธิเขาจะดูดีมากนะคะแต่หลังเวทีนี่จะมีเงินดอลลาร์ใส่กระสอบกระสอบไปเต็มไปหมดเพราะว่าบอกว่าให้ระวังนะคะเวลาเราไปเป็นสาวกอะไรแบบนี้ ฉุกใจคิดนิดนึงว่าเรากำลังถูกหลอกใช้หรือเปล่า แล้วเขาก็สรุปอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยลัทธิแบบนี้ในโลกเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วมันไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะเราเชื่อในเสรีภาพที่จะเชื่อเสรีภาพในการที่จะมีค่านิยมจะยึดถืออะไรเนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ลัทธิเหล่านี้มันไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลัทธิเหล่านี้เริ่มทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเช่นเริ่มคุกคามหรือเปล่าเริ่มทำอะไรในทางที่เป็นการผิดกฎหมายไหมเราก็จะสามารถเอาผิดได้แต่นะคะมวลสาวกจำนวนหนึ่งนะคะก็สามารถถอนตัวออกมาจากลัทธิได้เขาก็บอกว่าที่ถอนตัวออกมาได้เนี่ยจำนวนหนึ่งก็มาจากการตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะคือดึง critical thinking ดึงสติกลับมาได้ก็ถอนตัวออกไปจำนวนหนึ่งก็ได้ถอนตัวออกมาได้เพราะว่าเพื่อนช่วยครอบครัวนะคะพยายามดึงออกมาก็นำมาเล่าสู่ให้คุณผู้ชมฟังนะคะเพราะว่าแขกก็เห็นแนวโน้มว่าในสังคมไทย ลัทธิเหล่านี้มันก็เติบโตแล้วก็มีหลายเจ้าด้วยนะคะมีการโฆษณาเยอะแยะไปหมดก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะของพิธีกรรมเหล่านี้นะคะก็ฉุกใจคิดนิดนึงว่าความเป็นปัจเจกบุคคลของเราถูกทำลายหรือเปล่าความสามารถในการตั้งคำถามของเราถูกทำลายลงไปหรือเปล่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะไปดูเรื่องการแต่งงานเป็น3คนนะคะ ไม่รู้ล่ะว่าจะเรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่าขี้สมรสค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
การอื่นๆมาแล้วนะคะเกี่ยวกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญของประเทศโคลัมเบีย ตัดสินรับรองสถานะการสมรสของชายรักชาย3คนนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่2คนคือในเมืองไทยเนี่ยกำลังต่อสู้ว่าคู่สมรสเพศคู่รักเพศเดียวกันจะจดทะเบียนสมรสกันได้ไหมเรายังต่อสู้เรื่องนั้นนะคะไม่สำเร็จเลยแต่ว่าโคลัมเบียไปไกลกว่านั้นด้วยการที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะรับรองสถานะการสมรสของชายชายชายนะคะชาย3คนที่อยู่กินเป็นครอบครัวเดียวกันในเมืองเมเดลินเมืองใหญ่อันดับ2ของโคลัมเบียทำให้โคลัมเบียเป็นประเทศแรกในอเมริกาใต้ที่เปิดช่องให้มีการจดทะเบียนสำหรับครอบครัวที่อยู่กินกันมากกว่า2คนขึ้นไปซึ่งกฎหมายสมรสเพศเดียวกันของโคลัมเบียนะคะคุณผู้ชมเขาต่อสู้กันมานะคะให้ถูกกฎหมายตั้งแต่ปี 2007 แล้วก็ทำสำเร็จในปี 2016 แล้วพอทำสำเร็จในปี 2016 นะคะความก้าวหน้ามันก็ก้าวหน้าไปเร็วกว่านั้นอีกว่าไม่ใช่แต่คนเพศเดียวกันที่จดทะเบียนสมรสกันได้คุณสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้มากกว่า2คนนั่นก็คือคุณเป็นสามีสามีสามีกันเนี่ย3คนก็สามารถเป็นครอบครัวที่ถูกกฎหมายได้ เจ้าตัวนะคะเขาเผยแพร่ข้อความผ่าน Twitter ส่วนตัวคือ1ใน3คนนี้นะคะระบุว่านี่คือความคืบหน้าครั้งสำคัญที่จะเปิดทางให้ครอบครัวอื่นๆทั่วโลกที่อยู่กินกันแบบ3คนหรือมากกว่านั้นได้รับการยอมรับทางสังคมและทางกฎหมายในขณะเดียวกันนะคะก็มีอีกคนหนึ่งนะคะชื่อปราดาก็ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว AFP ว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะสร้างครอบครัวไม่ต่างกับครอบครัวที่มีรูปแบบอื่นๆรวมถึงมีสิทธิ์ที่จะสืบทอดหรือดูแลมรดกของคู่สมรสด้วยที่จริงแล้วนะคะครอบครัวนี้เคยอยู่กัน4คนมาก่อนแต่ว่า1ใน4คนนะคะเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งก็เลยเหลือแค่3คน ส่วนทนายความและนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิผู้หลากหลายทางเพศระบุว่าในโคลัมเบียผู้สมรสที่อยู่กินกันแบบ3คน มีอยู่ไม่น้อยเลย แต่กรณีของเบอร์มิวเดส ปราดา แล้วก็โรดิเกส ถือเป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกกฎหมาย และเป็นการยอมรับไกลๆว่าครอบครัวแบบอื่นก็ดำรงอยู่ในสังคมนี้ได้เช่นกัน ความน่าสนใจของข่าวนี้มันคืออะไรคะคุณผู้ชม ในขณะที่เมืองไทยนะคะ เรายังอยู่กับมโนทัศน์ของครอบครัว ซึ่งถือกำเนิดมาเมื่อ 200 ปีที่แล้ว นั่นก็คือเราเชื่อว่าครอบครัวจะต้องประกอบไปด้วยสามีที่เป็นผู้ชาย ภรรยาที่เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นไอ้ระบบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ2คือก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้าคือก่อน 300 ปี 400 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรูปแบบของครอบครัวในโลกเนี่ยมีหลากหลายมากคือมีเยอะมากมีตั้งแต่หนึ่งผัวหลายเมียหนึ่งเมียหลายผัวคือเป็นครอบครัวแบบมีเป็นร้อยๆแบบอะเพราะคนเรามีเป็นร้อยๆเผ่าร้อยๆความเชื่อใช่ไหมคะแต่พอมันเกิดสิ่งที่เรียกว่ารัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยเขาสถาปนาครอบครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายขึ้นมาแค่หนึ่งแบบเท่านั้นว่าต่อไปนี้ไม่มีละหนึ่งผัวหลายเมียหนึ่งเมียหลายผัวไม่เอาละครอบครัวที่ถูกต้องจะต้องเป็นครอบครัวหนึ่งผัวหนึ่งเมียเท่านั้นนะคะเรียกว่าเป็น โมโนกามีนะคะเป็นการแต่งงานแบบโมโนกามัสแล้วไอ้ความถูกต้องเนี่ยค่ะมันก็อยู่คู่กับเรามาประมาณ200 ปี ความน่าสนใจก็คือว่า ไอ้ความถูกต้องที่อยู่มา 200 ปีเนี่ยมันกำลังจะแตกสลายลงแล้วนะคะสังคมกำลังเปิดรับรูปแบบของครอบครัวที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันก็น่าสนใจว่าสิ่งที่เรียกว่า Modern Family ที่รอเราอยู่ข้างหน้านะคะหน้าตาจะเป็นแบบไหนวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีค่ะ